อยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์เราเนาะอยู่ตามชนบท บ้านหัวตะพานเพื่อน บ้านหัวตะพานเป็นบ้าน เป็นหมู่บ้าน อยู่ทางชนบทของจังหวัดสุรินทร์เนาะออกมาจากตัวเมืองสุรินทร์มาทางทิศเหนือประมาณยี่สิบกิโลเมตรเนาะ หมู่บ้านแห่งนี้จะมีน้ำชีเพื่อนอยู่ติดใกล้ๆกับน้ำชีเนาะมีน้ำชีไหลผ่าน รอบๆน้ำชีก็จะมีป่าเนาะเรียกว่าป่าชีเพื่อน ป่าแห่งนี้ก็ จะเป็นป่าเห็ดเนาะมันเป็นป่าชีเพื่อนป่าที่ชาวบ้านหาเก็บเห็ดเนาะช่วงหน้าแล้งก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยรกเท่าไหร่เนาะ มองไปก็พื้นป่าก็มีแดดส่องลงไปได้เพราะว่าใบไม้จะร่วงในช่วงนี้ สภาพของป่าก็ไม่น่าจะหลงป่าหรอกเพื่อนแต่ว่า ก็หลงป่าได้คุณลุงก็หลงป่าทั้งคืนนะเพื่อน ข้ามวันข้ามคืนเนาะ มีทางที่ชาวบ้านเดินตลอดเพื่อเดินหาของป่าหรือว่าเดินหาเก็บเห็ดเนาะยังมีร่องรอยอยู่ช่วงหน้าฝน ช่วงหน้าฝนเนาะ ป่าตรงนี้ก็จะอยู่ข้างๆน้ำชีเนาะ มีน้ำชีไหลผ่าน คุณลุงก็หลงป่าทั้งคืนเพื่อนเมื่อคืนนี้หลงทั้งวันเลยทั้งคืนเมื่อคืนทั้งคืนอีก เพิ่งเจอเพื่อนชาวบ้านค้นหากัน ที่เดิมเพื่อนเดินไปเดินมาส่องไฟหา กันทั้งชาวบ้านเกือบทั้งหมู่บ้าน หายังไงก็ไม่เจอเนาะ เพิ่งมาเจอตอนเช้า เป็นทางที่เดินผ่านไปผ่านมาทั้งคืนนั่นแหละแต่ยังหายังไงก็หาไม่เจอ คุณลุงก็นั่งอยู่ที่เดิมตรงนั้นแหละเพื่อน นี่ ตอนนี้เจอตัวก็พาคุณลุงกลับบ้านแล้วก็ มีการทำพิธีเรียกขวัญให้คุณลุงเนาะ แต่ก่อนทางเข้าป่าชีจะไม่มีทางสวยหรอกเพื่อนเป็นทางทรายธรรมดานี่ทุกวันนี้ก็ ทางตำบลพิรามของเราก็ มีการสร้างถนนคอนกรีตเข้ามาที่ใกล้ๆกับป่าเนาะทำให้ชาวบ้าน สามารถเดินมาท่องเที่ยวป่าหรือว่าชมบรรยากาศ รอบๆป่าได้สะดวกขึ้นเนาะนี่เป็นทางเพื่อนสามารถขี่จักรยานขี่รถได้นี่ เฉพาะรอบๆป่าเนาะที่ทำทางเนาะ จากถนนใหญ่เข้ามาก็หลายเมตรเหมือนกัน หลายร้อยเมตรเนาะกว่าจะเข้ามาถึง ชาวบ้านส่วนใหญ่เวลาหน้าฝนก็จะออกไปหาของป่าเนาะหาเห็ด หาหน่อไม้หาเก็บเห็ดเนาะ ป่าแห่งนี้ก็ มี ตำนานเล่าต่อกันมาว่า มีอาถรรพ์เนาะเพื่อน จะมี หนองน้ำอยู่กลางป่าเพื่อน แล้วก็ในป่าก็จะมีอาถรรพ์คนส่วนใหญ่ก็ ขนาดเป็นคนในหมู่บ้านเนาะ ที่เชี่ยวชาญเนาะหาปลาหา เห็ดหาของป่าประจำก็ยังหลงป่าข้ามวันข้ามคืนได้ สภาพของป่าก็ไม่ค่อยรกเท่าไหร่เพื่อน ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่แต่ว่า สามารถทำให้คนหลง ในป่าติดอยู่ในป่าได้ หนึ่งวันสองวันได้เนาะ เกิดขึ้นบ่อยมากเลย ในป่าแห่งนี้เนาะ ในหมู่บ้านแห่งนี้ อันนี้ก็เป็นพิธีเรียกขวัญให้กับคุณลุงเนาะเพื่อนคุณลุงหลงป่าทั้งวันทั้งคืนเลยข้ามวันข้ามคืนเนาะเพิ่งเจอตัวเนาะ เป็นอาถรรพ์ป่าชีจริงๆเพื่อน เพิ่งเจอตัวชาวบ้านก็ทำพิธีเรียกขวัญ ผูกข้อมือผูกแขนเนาะเพื่อนใช้ฝ้ายผูกแขนเนาะชาวบ้านมา ผูกแขนให้คุณลุงเนาะกันเยอะมากเพื่อนวันนี้ เป็นพิธีโบราณของชาวบ้านที่นี่เนาะ
เรามันเรียกกันรับบ้าน แต่เนี่ยถ้ามันโอยแจกเอาเนี่ยแข็งแรงแจก เราเอาเนี่ยบายบานแจกเตไม่ไหนที่มือก็มอถึงมอดาวแจก เคยไอ้ทางเอามาการโอยเตละมองเรื่องโทโมถาเอาการโอยเตเอาตัวตึงหลังได้ลงลงตึงเหงือบหลัง เออก็เคยไปยายโพสนี้ในที่โพส นาย เลี้ยวมาให้
ดูอย่างนี้ดู เออมาดูใบทำไมเนาะเออยี่ เออมาดูใบทำไมสั้นนอนทำไม เออ โอ้ เออ ดูให้ดู
เออจะแจ้งให้ก็ได้บางสอง
ดูบัน ទេដកនឹងបាយសទៅខ្លួនអឺទៅអឺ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 
នេះដាក់នោះ เปลี่ยนត្រេះ
អ ូមកអើយតាប្រភូមិចៅ ជី ណោ
អ តា ប្រគុំចៅ ជីចៅខាងចេះ
កូនចៅ នៅនឹង អាស័យនៅ
ដេ ដេផិត ដេភ
អឺ អឺ
ី
រយទៅនាង
តាយាយ
អឺ
កូន ចៅមក ពីណាក៏បាន ស្រន់ទាំងអស់គ្នា
តា យាយអ ឺ តាយើងតាលួងឧដុំក៏ឃើញមកហូបមកភាសាណោ
អឺ ប្រាប់ហើយ ដេញ ហើយចា នេះ
អឺ ដែលបន់ ស្រន់ ណោ អឺអឺណែឃើញហើយក៏បើឃើញ ទៅណាក៏ដេញមកវិញទៅតា
ណែ រណាមកក៏បានស្រន់រណាមកក៏បាននំថារណាចេះក៏តាយាយហើយក៏ឃើញហើយក៏
វៃ
ជាហើយតាយាយឲ្យជួយជួយប្រខាប់ប្រខងបាននៅនេះនោះ
អឺ
បានក៏ក្នុងចូលនេះចូលហើយគឺមិនបាននឹង ចូល
អយទៅ ទេអយនៅកូនចៅនេះហើយ
តាយាយតា
โอ้ยโน่โน่โน่
យំលេជាឡើយបង
ទៅជាบ่
ទេត្រាណាយើងមកពី ព្រឹកយើងយំដាក់វា
อ่า ชงายเหรอ
កណោះវាចេះ
ไม่ไว้
ណោះវា
ក្រោកលើងតែព្រឹកចំនួនចំនួនគីលទៅ
អត់ទេតាមក វើយ មកណោខ្លាចអ៊ូលតាព ពូចៅ
ไม่ตัวในกรอย ตัวในมุดก็ได้ตัวในกรอยเนาะ
មានដី
เอากี่ไปจี้ไร
តា
อ๋อ
អឺតាថាចុះអុយទេកចៅជាល្អហើយមកដល់ប្រទេសដល់សមេងហើយអឺអឡើងអឺ
อาถรรพ์ป่าชีทำให้คุณลุง
អ
ที่เคยเชี่ยวชาญเรื่องป่าเนาะ
ឺ គឺ តែឃើញ តៅ ណូ
เคยหาของป่าเป็นประจำ
អ បី ដងបី ដង
ยังต้องหลงป่าข้ามวันข้ามคืน
អ
ขนาดคนหาของป่าทุกวันเนาะ
ូ នេះក៏ តាអុយ មកកូនចៅ
หาเห็ดหาปลา
តា កុំ ភ្លឹងព្រា យ៉ាខ្លួន កដិចដៃ
น้ำชีเนาะหา หน่อไม้
វើយ
เป็นประจำทุกวัน
ដល់ប្រទេសដល់ ស្មេង ហើយបើអុយជា អុយល្អ
บ่อยมากเลยเพื่อน บ่อยหาบ่อยเนาะ
អុយមានកម្លាំង
หาปลาขายหาเห็ดหน่อไม้
វាយ ទៅវិញ ទៅតាអើយបើឃើញទៅ ចាប់
แกยังหลงป่า
ដេញអុយមកវិញ ទៅ
ข้ามวันข้ามคืนจนต้องมีชาวบ้านไปตามหากันเกือบทั้งหมู่บ้านเนาะ
ពីតា
เพิ่งเจอตัวตอนเช้าเพื่อน
ចាក់ទឹកចូលទៅហ្មងចាក់ទឹកចូលទៅអឺចូលអឺអុយទេតាក៏អុយភ្លឺពីហើយអុយជាអុយល្អទេយើងទៅពីលឿច បណ្ដោះ
មួយ គេถ่ายវីដេអូផងទៅ
ហើយទៅ
ภาพบรรยากาศชาวบ้านมาร่วมแสดงความดีใจเนาะ เจอคุณลุงแล้วเพื่อนวันนี้ มาช่วยกันผูกข้อมือเนาะ ผูกแขนเรียกขวัญให้คุณลุงเนาะ ชาวบ้านตามหากันทั้งวันทั้งคืนเพิ่งเจอเนาะดีใจ พากันดีใจกันทั้งหมู่บ้าน รวมทั้ง ลูกหลานเนาะดีใจเนาะเพื่อนได้เจอพ่อแล้วตอนนี้ คุณลุงก็ยังแข็งแรงอยู่เพื่อนไม่เป็นไรเนาะ ปกติดีเนาะเพื่อนตอนนี้ ชาวบ้านก็มาร่วมผูกข้อไม้ข้อมือกันเนาะ
เสียตานะมนุษย์ เจ้าเคยกับปรับยายปรับตาเด้อ
โอ้ โอ้หาวแล้วอยู่ไหม
เออฮะ
นี่บ่หาวกองลือแต่หาวแล้ว มันจะเลยน่าเลยโอ้นั่นได้เลยโอ้นั่นได้
ตาเนาะ បានទៀតដល់ក្មេងមានកម្លាំងកំហែងបាត់ទៀតបាត់ពើប៉ុណ្ណេះហើយអឺក៏ໄວទៅឯណាឯណីเด้อតានៅអង្គូនចៅ
ហក់មកអើយជូនព្រាតាណមិនអោយតាទៅណាទេតនេះកូនចៅភេទភ័យពីម្សិលមកយកវព្រៃអឺបានមកដល់ផ្ទះសមេងកូនចៅហើយក៏ជាល្អស្ន សុខសប្បាយមានកម្លាំងទឹកហែងដែរតាដ
เนี่ย เนี่ยรู้คนนม
ើសុំ តា
เออเนี่ยคุณคือจะน้อมเออจำมันตนม
ស្រែដល់ទី ដល់ក្មេងអើយណែស្រែដល់ទីដល់ក្មេងអាយុវិញងែច្រើនហើយមានកូនតាយ
เอ้ย เออก็ไม่คือไม่ในก็ไม่เธอคนเจ้าเพชรห้ามไปเรื่อยนะเด้อในนั่นแต่เรื่องกูก็ไม่
បានបានធ្វើទេបានធ្វើទេគឺ
หน่วย
ចាស់ហើយណក៏គឺសតិអាច
ถ้าแล้งแบบนี้ก็น้ำชีจะแห้งเลยเพื่อน แห้งหมดเลยเนาะ เป็นบางพื้นที่บางช่วงจะแห้งสามารถข้ามได้ น้ำชีก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ขนาดน้ำโขงยังแห้งนั่นเพื่อนน้ำชี ก็ย่อมแห้งได้เหมือนกันเนาะ ช่วงหน้าแล้งถ้าไม่ได้เปิดน้ำมาจากที่อื่นถ้าเขาไม่ปล่อยน้ำมาน้ำชีตรงหมู่บ้านนี้ก็จะแห้งเพื่อน ข้าวนาปรังชาวบ้านก็ส่วนใหญ่ก็ทำนาเพื่อนที่นี่ มีอาชีพทำนาเนาะ มีการทำนาปรังบ้าง แต่ก็ไม่ค่อยเยอะไม่กล้าทำเยอะเพราะว่าน้ำจะไม่พอเพื่อนช่วงนี้น้ำแห้งมากนี่ แห้งหมดเลยเพื่อน แห้งเป็นบางจุดเนาะ อันนี้เราลงมาจากข้างบนนะเพื่อน ฝั่งนี้เป็น ทำทางเข้ามาเนาะนี่มาถึงป่าเนาะ นี่ลงมาจากทางก็สูงลงมา ลึกนิดหนึ่งเนาะ ปกติน้ำจะเต็มเพื่อนเต็มฝั่งเลยอันนี้ลงมาลึกมากเลย ไม่มีน้ำเนาะ ตรงจุดนี้จะไม่มีน้ำ บางจุดก็จะมีน้ำอยู่ สุดท้ายนี้เราก็ต้องแสดงความดีใจกับคุณลุงเนาะ ได้กลับมาอยู่กับครอบครัวแล้วก็มาอยู่กับลูกหลานเหมือนเดิมเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เนาะกดกระดิ่งเพื่อนเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาเราลงคลิปใหม่ๆจากช่องวิถีคนสุรินทร์เนาะ ขอบคุณทุกๆ love ทุกๆไลค์ทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องวิถีคนสุรินทร์มาโดยตลอดเนาะ ถ้ามีความผิดพลาดหรือกล่าวคำใดไม่ถูกต้องก็ทางช่องของเราก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ